สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมนะคะก็ยัง พาคุณผู้ชมมาอยู่ในบรรยากาศในการแสดงของน้องๆการแสดงพื้นบ้านนะคะในโครงการ ของลานวัฒนธรรมเพื่อเยาวชนและครอบครัวนะคะวันนี้เราก็ยังอยู่กับท่านอาจารย์ Santi Apairach นะคะวันนี้เป็นการแสดงของน้องๆจากโรงเรียน ธำมรงค์นะคะ
โรงเรียนบ้านธำมรงค์
โรงเรียนบ้านธำมรงค์ในชื่อชุดการแสดงกลองยาวอยากให้อาจารย์สันติช่วยเล่าถึงการแสดงชุดนี้นิดนึงค่ะ
กลองยาวของบ้านธำมรงค์เนี่ยไม่ใช่กลองยาวของกรมศิลปากรนะฮะเป็นกลองยาวซึ่งเขาคิดรูปแบบจาก
ค่ะ
ชาวบ้านเขาทองนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งมีรูปแบบซึ่งไม่เหมือนใครเลยนะฮะนำรำโทนก็มาประกอบกับ รำกลองยาวด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเด็กชุดนี้ใช้คนแสดงเกือบ50 คนถือว่าเป็นการแสดงที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว ได้รับรางวัลที่1ด้วยนะฮะคราวนี้
อ๋อ
ถือว่าได้รับรางวัลชนะเลิศนะชนะเลิศก็น่าชื่นชมมากที่ว่าครูอาจารย์นักเรียนผู้ปกครองและก็ศิลปินพื้นบ้านเนี่ยให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งเลยครับที่จะร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมการแสดงกลองยาวนะไม่ให้สาบสูญไปจากบ้านเมืองของเราครับ
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมอยากจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าการแสดงชุดนี้น้องๆจะแสดงได้น่ารัก แค่ไหนนะคะถึงได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะค่ะเราไปชมกันค่ะการแสดงจากน้องๆโรงเรียนบ้านธำมรงค์ในชุดการแสดงรำกลองยาวค่ะ
กราบเรียนคณะกรรมการทุกท่านและคณะครู คณะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน อันดับต่อไปนี้ผมขอกล่าวประวัติความเป็นมาของการรำกลองยาวดังนี้ รำกลองยาวเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาจากชาวอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ คณะที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดได้แก่คณะบอรุ่งเรืองศิลป์ของนายบุญเอี่ยมเวช ซึ่งได้ดัดแปลงท่าร่ายรำมาจากลิเก ได้นำออกแสดงครั้งแรกราวปีพุทธศักราช 2500 และผู้ร่ายรำเป็นผู้หญิง ส่วนผู้ชายเป็นผู้ตีกลองยืนและเครื่องดนตรีประกอบ ราวปีพุทธศักราช 2508 ชาวอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ ได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ตำบลไตรตึง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร และได้นำศิลปะการแสดงพื้นบ้าน การรำกลองยาว มาร้องเล่นกันในชาวเขาทอง ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านผู้อำนวยการพิสารเหยี่ยมตุ้ย และคณะครูโรงเรียนบ้านธำมรงค์ คณะกรรมการสถานศึกษา ได้ตระหนักถึงคุณค่าความเป็นมาของปี่กลองยาว จึงได้พานักเรียนส่วนหนึ่งไปเรียนจากแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น โรงเรียนเขาทอง อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ และได้นำมาฝึกฝนต่อ เพื่อให้นักเรียนหรือลูกหลานได้สืบทอดมรดกต่อไป ขอรับชมการแสดงกลองยาวของโรงเรียนบ้านธำมรงค์ได้ณ บัดนี้
ไปดิ โหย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 มาแล้วเว้ย เอามาแล้วเว้ย มาแต่ของเราไม่มาแต่ละลา โอ้ย ห้า หก กองยาวเอ้ยกองยาวเอ้ยกองยาวคณะใหม่ใหม่ต้องหลีกทางให้ทำมาลง กองยาวคณะใหม่ใหม่ต้องหลีกทางให้ทำมาลง โอ้ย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  เรียงเชิญรำควรหรือมาทำใจน้อย เรียกอุตส่าห์มาคอยเนื้อบอยต้องหลายนาที ผู้อื่นเข้ามาหัวคำผู้รำของพี่ไม่มีสาวใดว่างแฟนขอรำพวงแขนแกเกินหน่อยสิ เรียกเชิญรำควรหรือมาทำใจน้อย เรียกอุตส่าห์มาคอยเนื้อบอยต้องหลายนาทีผู้อื่นเข้ามาหัวคำ ผู้รำของพี่ไม่มีสาวใดว่างแฟนขอรำพวงแกแกเกินหน่อยสิ โอ้ ใจน้อย เรียกอุตส่าห์มาคอยเนื้อบอยต้องหลายนาที ประนมหัตถ์นมัสการสองมือประสานเหนือเกล้า ไหว้คุณพระคุณเจ้า เป็นมงคลชัย ไหว้พระพุทธเลิศล้ำไหว้พระธรรมเลิศลา ไหว้สาวกสัมมา พระสงฆ์ทั่วไป ลูกจะไหว้พระพรหม องค์ปฐมสร้างโลกให้ทุกข์คลายหายโศก มีแต่แจ่มใส ไหว้พระอิศวรเนื้ออาจบนไกรราชสิงคอนไหว้พระนารายณ์สีกร ที่ท่านเป็นใหญ่ ไหว้ฤาษีโคดม ขอประนมไหว้ทั่วตาฤาษี ตาวัวตาฤาษีตาไฟ ตาฤาษีก็ไรโกดที่รุ่งโรจน์เรื่องเวทลูกจะไหว้พระพิฆเนศกระเทืองเดชแดนไกลไหว้ราชวงศ์จักรีขอบารมีปกเกล้าองค์ภูมิพลพระพ่อเจ้า องค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ไหว้ราชวงศ์จักรี ขอบารมีปกเกล้าองค์ราชินีพระแม่เจ้า ที่เราสอนสอนไว้ ไหว้บิดรมารดา ที่เมตตาลูกแก้วไหว้ ครูกองยาวแล้วท่านเคยได้สั่งสอนไว้ไหว้ราชวงศ์จักรี ขอบารมี เจ้าองค์ พระธิราชเจ้า ที่เราเทิดทูนไว้ ไหว้บิดรมารดา ที่เมตตาลูกแก้วว่า ครูกองยาวแล้วท่านเคยได้สั่งสอนไว้ ขอให้บารมี องค์จักรีภูมิพลพระบารมีเลิศล้น มหาราชยิ่งใหญ่ เนื่องในพระโลกาสทรงของราช60 ปี เฉลิมฉลองสดุดี ขอถวายพระพรชัย ว่ากองยาวท้องถิ่น นาฏศิลป์อันสูงส่ง ทำอย่างไทยธำมรง สืบสานมรดกไทยขอร่ายรำและขับร้องให้กึกก้องไปทั่วรา หากชอบดังใจจินตนาช่วยหามาแสดงใหม่ โอม จะเป่าคาถามหานิยม หญิงชอบชายชมสุขสมอุรา รำสวยรำเด่นเป็นสง่า ร่ายรำได้ดังจินตนา ดังเทพธิดา รอยมา มาแล้วเว้ย เอามาแล้วเว้ย มาแต่ของเขาของเราไม่มาแต่ละ